อ๋อเอาเห็นอเห็นอา
อา
อาเอ
อา อา อา
อาจัตตาวา
อา
อี อีเอ อี อีโท อี อีตรี อี อีจัตตาวาอี เออ อือเอเออ อือโทเออ อือตรีเออ อือจัตตาวาเออ อู อูเอก
โอ
อูโท
โอ
อู อูตรี
โอ โอ
อ่าเนี่ยเป็นวิธีการอ่าผันในใจออกเสียงดังๆนะครับใครอยากเก่งนะ ก็เอาไปฝึกให้เยอะๆนะอยากมีตำราแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศสั่งมาได้นะครับที่อาจารย์ธนกฤต ศรีใส นะเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า เก้าครับผมสั่งมาได้นะครับ อ่าสำหรับชั่วโมงนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 หรือ ไลน์ ไอ ดี ที เค สอง สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ